สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Tonwut จะมาพูดถึง เว็บไซต์ Marketplace แห่งใหม่นะครับ ไม่ใหม่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้ใน YouTube เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ในการสมัครแล้วก็เปิดร้านลงขายสินค้าใน Nocnoc นะครับ เป็น Marketplace คล้ายๆกับ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สามารถสมัครและลงขายสินค้าได้นะครับ ไม่คิดว่าจะเสียโอกาสขนาดนี้นะครับ มีออเดอร์เข้ามาเยอะ แต่ว่าหลังจากที่ ผม สมัครไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วแล้วก็ลงสินค้าไว้ไม่ได้ เข้ามาดูเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีออเดอร์นะครับ ไปดูค่าความไม่ใส่ใจและค่าความเสียโอกาสของผมนะครับ ในการขาดรายได้ในส่วนของ Nocnoc ไปนะไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมทำไว้ในลงใน YouTube นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเห็นไหมครับ Nocnoc นะครับ เพื่อนๆผมจะพาไปดูออเดอร์นะครับที่มีเข้ามาใน Nocnoc นะครับ แต่ผมไม่ได้กดเข้ามาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นออเดอร์นะครับใน Nocnoc นะครับ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเมื่อวันที่ 6 นะครับ ถึงวันที่ 8 นะครับ นี่ครับ ยอด 4,700 บาทเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาดูออเดอร์ทำให้ออเดอร์ถูกยกเลิกไปนะครับ นี่ก็จะเป็นออเดอร์เก่าๆนะครับ ที่ มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมสมัครไว้แล้วก็ลงสินค้าไว้แต่ว่าไม่ได้เข้ามาดูแล้วไม่คิดว่า Nocnoc จะขายดีขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนก็ลองไปสมัครขายลองดูนะครับใน Nocnoc นะครับ เข้ามาที่ Nocnoc นะครับ แล้วก็ เลือกมาเป็นผู้ขายตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลงสินค้าขายได้เลยครับ เหมือน Lazada แล้วก็ Shopee เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Tonwut ด้วยนะครับ